ทำไมถึงบอกผมหยุดรถ
พอดีมีคนกวักเรียกครับ
มีคนกวักมือเรียก ผีกวักมือเรียก
มาทำไมเนี่ย อาจารย์โชค
แล้วดวงวิญญาณคนแก่อยู่ในจอมปลวก ผีแล้วก็ผีเรียกตรงนี้
เรียกเลยบ่อาจารย์ อาจารย์โชค
ครับผม
ขับรถมาเพิ่นกวักมือเรียกเลยบ่
ครับ
เป็นไงน้อลูกศิษย์
แสดงว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสะพานครับมีผู้เสียชีวิตเยอะตรงนี้
สะพาน แล้วก็จอมปลวกก็กลายเป็นหินปกติจอมปลวกเป็นดินนะเขาว่าเนาะ จอมปลวกเป็นหิน
เขาก็คงจะบอกว่าเราจอดรถทำอะไรล่ะเนาะ
อืม
ก็จอดรถมาขอโชคครับ
สวัสดีค่ะนะคะคุณสุรินทร์ทีวีนะคะโชเฟอร์วันนี้ พา
อ่ะอันนี้อ่ะ
เอฟ ซี นะคะ
ครับ
ถ้าให้อาจารย์โชคทำเองแล้วก็มาถ่าย
มาดู จอมปลวกกลายเป็นหิน
ครับ
ทำไมถึงจอดรถคนสุรินทร์ทีวี
เดี๋ยวจะไม่
ก็อาจารย์โชคบอกว่าจอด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 ผมก็เลยจอด
อือหือ
จอดก็เลยบอกว่ามันมีคน กวักมือเรียกเห็นว่าที่นี่ก็เลยจอดแล้วก็เลยผมพอจะจอดรถได้ผมก็วิ่งลงมาเลย
ค่ะ อืม
มาตรงนี้ก็เลย ให้เพิ่นขอจะให้อาจารย์โชคขอโชคให้
จอดที่ไหนคะตอนนี้เราอยู่ตรงสะพานที่ไหนคะ
ตรงนี้เราอยู่ตรงไหนนี่
สะพานน่ะจอดข้างถนนเลย
ตรงสะพาน
อืม
มันขึ้นอำเภออะไร ห้วยทับทันไหมนี่
อำเภออะไรคะอาจารย์
อันอันนี้
โพธิสุวรรณ
แต่เออโพธิ์ศรีสุวรรณกับห้วยทับทัน
โพศรีสุวรรณ
โพสีสุวรรณกับห้วยทับทัน
อ๋อ
เขตชายแดน
อ่ะนะคะเข้ามาแล้ว เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะคะติดตามคนมีฝันขอเลขเด็ดวันนี้อาจารย์โชคจะเป็นคนทำพิธีนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าตรงนี้นะคะเป็นจอมปลวกคล้ายกับหิน เป็นหินแล้วคะ
เป็นหินคล้ายคล้ายฤาษีไหมหรือคล้ายอะไรนี่
อืม เมื่อสักครู่ได้ยินอาจารย์โชคนะคะบอกว่า
อืม
อืมหินหรือว่าจอมปลวกนะคะนั่งเหมือนกับคนแก่หรือว่ามีคนแก่สิงอยู่
โอ้มีน่าจะมีคนแก่สิงอยู่
โหหน้าเหมือนฤาษีเลย
อืม
เหมือนฤาษี
ใช่
อืม
แวะผ่านไปผ่านมาตรงนี้เขาก็มองมองเอ๊ะเราทำอะไรกันที่นี่
ครับ
อือฮึ
คนขับรถผ่านไปมองมองพวกเรา
อืม
เพราะว่า
กล้องก็เยอะ
อืม
คนก็รุม อย่างนี้เขาบอกว่ามาขอเลขแน่นอน
ครับ ครับ
อย่าลืมโบกไม้โบกมือนะคะชูนิ้วให้ด้วย
ชูสองนิ้วนะครับ ชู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 
<laughs>
หรือจะชู I love you มาก็ได้
สู้ สู้ โอ้ เอฟ ซี ไม่ธรรมดานะคะตรงนี้ก็เป็นสะพาน
สวัสดีครับ
อืม
ก็มาแล้วก็พิมพ์มาบอกกันด้วย
เราก็อยู่ข้างๆสะพาน
ว่าเสียงเป็นยังไงเนาะ
ให้อาจารย์โชคได้ทำพิธีก่อนนะคะแล้วเราก็จะได้ตัวเลข
เสียงเป็นยังไง เสียง
วันนี้นะคะก็เหมาอาจารย์โชค <laughs> ทุกที่ต้องมีอาจารย์โชคเขาบอกว่าอาจารย์โชคเกาะกระแสติดกระแส
อาจารย์โชคหนุ่มไผ่แรงไผ่แรง
อืม ถ้ามีอาจารย์โชคก็ต้องมีคนนี้
นี่ครับ
คนนี้
ผู้จัดการ
อาจารย์โอ้
ผู้จัดการ
เราต้องมีปากกากับกระดาษ
กระดาษกระดาษ
อืม
จอมปลวกหิน
จอมปลวกหิน
ไปไหนไปด้วยนะคะคุณสุรินทร์ทีวีพนักงานขับรถ
ครับขับรถให้ตลอดทางครับ
ครับอืม กำลังจะเคอริมโอ้จะเคิมหลับแล้ว เคริม
<laughs>
อันนั้นก็คุยเพลินไปหน่อยนะเอฟ
ครับเออ
ซี เพราะว่าตอนนี้ง่วงเหงาเหานอน
ง่วงมาทั้งวันเลยครับ
นั่งรถมาไกล
อ่ะ
ลูก
ค่ะขอบคุณที่
เฮ้ย
เดือดเลย
เป็นกำลังใจให้
อะไรอาจารย์
อะไรเอ่ย
เดือด
เดือดเดี๋ยวเห็นคนกินแล้วนั่น
น้ำเดือด
น้ำเดือด
กินน้ำ
น้ำมันเดือดแล้ว
อืม
น้ำแดงถวายเนาะน้ำแดงถวาย
น้ำแดงถวาย
อืม
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวจุดธูปขอตัวเลขแล้วเนาะ
อืม
เอากระดาษมาเลย
พรุ่งนี้ก็
เตรียมกระดาษเลยเห็นแล้วใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวจะเทแล้วปั๊บจะได้เลขเลย
โอ้เทเหล้าให้กินเสร็จเทน้ำให้กินเสร็จจะได้โชคเลยใช่ไหม อ๋อไหนดูสิ
อืม
อย่าเพิ่งเบื่อ
ครับอาจารย์
ตะโกนบอกเลยเดี๋ยวจะได้จดเนาะ
นะคะเอฟ ซี อย่าเพิ่งเบื่อ
เออตะโกน
เตรียมเตรียมเตรียมจดเลย
เตรียมแล้วนี่
เตรียมไว้เลยเอฟ
อืม
ซี แชร์เลยค่ะเตรียม
เตรียม
อืม
เตรียมกระดาษปากกาดินสอนะครับ
เตรียมกระดาษ เตรียมแคปหน้าจอเลยเนาะ
อืม สดๆจากกลางทุ่งนาครับ
เตรียมแคปหน้าจอไว้ อือฮึแล้วเตรียมแชร์เตรียมกดไลค์
แล้วก็แชร์
เห็นแล้วก็แชร์
สิ่งที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด
อาจารย์สวดก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ติดตามอาจารย์
สาธุเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีพระแม่คงคาดวงวิญญาณสัมภเวสี จงมาสิงสถิตอยู่ในจอมปลวกนี้ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่แห่งนี้ขออัญเชิญมากินของเซ่นไหว้ ขออัญเชิญขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีดวงวิญญาณเล่ร่อนดวงวิญญาณผูกคอตาย ดวงวิญญาณตายโหงวิญวิญญาณตายหาขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณมากินของเซ่นไหว้วันนี้ลูกมาดีมาขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี มากินขนมปังเด้อนี่ มากินเหล้านี่เหล้าขาวเด้อนี่
อืม
ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลาย
อืม
มากินเหล้าเด้อนี่มากินขนมมากินหมากพลูเด้อมากินน้ำแดงเด้อกินอิ่มแล้วให้มา กระซิบบอกเลขเด้อนี่กินให้เมาเด้อ มาเด้อ สักขีกาเมจรูเปขิลิสิขรตเตจันตลิเควิมาเนติเปละเตจกาเมตะลุวนาคาหาเนเคหาวโตมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลตลวิสเมยะขนปนาคาติตันตาสนิเกยังมุนีวลวะจนังสาโทเมสุนันตุ ธัมมสวนาคารุอายมทันตาธัมมสวนาคารุอายมทันตาธัมมสวนาคารุอายมทันตา ออมคุรุเทวานมามิหังโรจริยังประสิทธิเมออมคุรุเทวานมามิหังโรจริยังประสิทธิเมออมคุรุเทวานมามิหังโรจริยังประสิทธิเมลือลือลือข้าพเจ้าขอราตนาปุรุสีตาไฟปุรุสีนาโรปุรุสีเพชรโลกันปุรุสีตาวัวปุรุสีพรหมเมตปุรุสีปรายโกฏปุรุสีทุกนมงคลปุรุสีโคบุตรปุรุสีชีวกปูเจ้าสมิงปลายปุรุสีดันดงปุรุสีพระมุนีปุรุสีทั้งร้อยแปดต้น
คนบอก
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์เอ้าพิมพ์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 
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
บอกเลยนะ
หกหก
หกหก หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหก
หนึ่งครับหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหกครับ
จอมปลวกหินนะ
จอมปลวกหินครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหกหนึ่งศูนย์ แล้วก็หกหกไหนผมดูหน่อยครับ โอ้ อ่ะ อันนี้เนาะอันนี้เด้อ
ดวงวิญญาณสัมภเวสีดวงวิญญาณเล่ร่อนดวงวิญญาณ
หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหก
ใต้ดิน ดวงวิญญาณที่อยู่บนอากาศ มากินของเส้นไหว้เด้อกินอิ่มแล้วให้ เอฟ ซี ถูกหวยเด้อเลขที่บอกมา
อืม กินแล้ว ใช่ไหมอาจารย์
น้ำแดงเดือดไม่ดุดเลยนานได้เลย กินยังไม่
หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหกเนาะ
หนึ่งศูนย์
หกหก
กดไลค์กดแชร์เลยนะ
ข้างทางนะคะมาถึงก็บอกว่าโบกให้จอดก่อนคนสุรินทร์ทีวีลงรถนะคะอาจารย์โชคมาขอเลขเด็ดที่นี่จอมปลวกคล้ายกับหินมาถึงสัมผัสเลยนะคะ เอฟ ซี บอกว่าเหมือนว่า ฤาษีนั่งอยู่
ได้ข่าวว่ามีดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้นะเขาว่าเป็นคนแก่ เขาให้หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหกหก
หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหกหก
ใช่
งวด
เพื่อนบ้านได้รัฐบาลไทยได้เนาะ
ได้หมดทั้งสอง
อาจารย์โชควิ่งมาทำไม
อาจารย์โชค
เยอะเลยหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหกมีดวงวิญญาณคนแก่อยู่ในจอมปลวก
อืม
ตรงนี้แรง เจ้าที่แรงครับตรงนี้ ตรงนี้มีแต่ดวงวิญญาณสัมภเวสีแล้วก็ผีเยอะตรงนี้
ครับ
มีดวงวิญญาณคนแก่
มีดวงวิญญาณคนแก่ตรงนี้
แล้วก็ ผีแถวนี้เยอะ
โอ้ เดือดเลยเหรอ
เดือดเลยดูสิ
เดือดเลย
ดูดูน้ำแดงเดือดเลยเข้าไปดูใกล้
น้ำแดงเดือด
ดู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 
โอ้เดือดจริง
เดือดแรง
น้ำแดงเดือดนะ จริงอ่ะ
เพราะว่าตรงนี้มีคนแก่อยู่จริงๆมีดวงวิญญาณอยู่จริงๆจอมปลวกนี้ไม่ได้โกหก เพราะว่าจอมปลวกนี้มีดวงวิญญาณอยู่จริง
น้ำแดงเดือดเลยนะ
ๆเดือดเองนะไม่ได้ทำอะไรเดือดเอง
น้ำแดงเดือดนะ
สังเกตดีๆดูน้ำแดง
อืมอืมมีคนเป่ามันคนดูดเนาะ
มีคนดูดเพราะว่าจอมปลวกนี้มีดวงวิญญาณอยู่จริงๆมีคนคนแก่
อืม อืม
ดวงวิญญาณคนคนแก่
อืมน้ำแดงเดือดอ่ะ
นี่ไงเดือดเลย
เดือดเฉยเลย
สังเกตเอาไม่ได้ไปทำอะไรนะเดือดเอง
ครับ
อืม
มีสังเกตดูดูดูนี่
อืม
อืม
สังเกตดูดี
จริงๆเลย
อืม
เขายังอยู่
กันโชคมาจากไหนนี่
มาจากขอเล็กกับผีครับ
ขอเลขกับผี
ครับผม